สวัสดีครับพี่น้องครับมาพบมาพอกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินอีกแล้วพี่น้อง มาใส่ไก่เช่นเคยพี่น้องบ้าน มาแก้มือครับ พอดีขี่รถมาพอหมูหมูบอกว่า เขามาเกี่ยวหญ้าเขาเห็นอยู่ป่ามัน ไปใส่ครับมันเป็นหยังสั่น ไปมาพี่น้อง ที่หาหมองใส่อยู่เป็นใดพี่น้อง หมองใส่ครับ ต้องไปคุยครับ พี่น้องเอาเดี๋ยวผมหาหมองใส่กันนะพี่น้องเด้อ พี่น้องครับกูเป็นที่เรียบร้อยแล้วกล้องตัดเองพี่น้องครับไก่เขามากับพ่เห็นหรอกครับพี่น้อง ไก่เขามาหลังกล้องเพียมาทางพี่ครับ คุณครับมองผมใส่ไก่ครับ ผมว่าอยู่มันตะเวียนเนาะสิค่ำแล้วพี่น้องผมเลยย่านโซ่รถผมมันยังมีปัญหา ผมเลยสิฝ่าเมื่อครับย่านเกิดมันเป็นหยังมากลางทางมันสิลำบากครับบ้านผมก็อยู่ไกลเนาะครับ ของผมมาต่อไกลมันก็ไกลจากบ้านผม สามสี่โลพี่น้องผมเลยสิฝ่าเมื่อสั่น เขามาอีหยังพี่น้อง ไก่อยู่หลังกล่องพี่น้องเนี่ยอยู่ทางผมยางเอาไก่นี่ครับผมนั่งอยู่ผมนั่งอยู่ฟังผุนละพี่น้อง ผมย่างเขาไปนี่เมื่อวานนั่นไก่บินออกพี่น้องนี่วันตอนหนาขึ้นผมนี่ ไปจ้อยครับพี่น้องคุณสร้างครับว่าขันนี่พี่น้อง ครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับกล้องมันตัดเองครับท้ายไปได้กะ ผมจะขอกลับบ้านเลยเด้อพี่น้องเสียคำโซ่รถพ้นบ่ดีครับ กินเหี่ยวตามเคยนี่ครับไก่ครับเอากูไปเรียบร้อยครับ ก็ตามคลิปผมบอกมากเลยพี่น้อง ไก่เขาหลังกล้องครับ บ่ได้ไกลครับผมมากครับผมเฝ้าตะเวนผมเนาะพี่น้อง ผมย่างเขาเพิ่งได้บินออกครับพี่น้อง ไปไปพี่น้องกลับแล้วครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วครับพี่น้องสวัสดีครับกินเหี่ยวอีกแล้ว